ต่อ อี พี สอง นอนไม่หลับเป็นอะไรวะเนี่ย หลับตาที่ไรทำไหมต้องเห็นภาพนั้นวะ โอยจะบ้า ตายลืมลืมแค่เสยจูบแรกให้ผู้ชาย นอนดีกว่า สิบห้า นาทีผ่านไป เป็นแบบนี้คงนอน ไม่หลับแน่เลย เล่นเกม Roblox ดีกว่า เหงาจังเลยเล่นคนเดียว
นายสนใจเข้ากลุ่มเราไหม
ได้ดิเหงาพอดี
หายไปไหนมาโรอาม
ใช่ตมาฉามาก
คือกูไปหาเพื่อนใหม่มาเข้ากลุ่ม
ในละเอาเขาเลย
สวัสดีทุกคน
น่ารักจัง เรามาแนะนำตัวกันเถอะ
นั้นมึงเริ่มก่อนนะ
สวัสดีผมชื่อโอเวนครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโสดครับ
สวัสดีฉันชื่อยูกิสูงหนึ่งร้อยหกสิบโสดนะชอบผู้หญิง
สวัสดีผมชื่ออัมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ โสดชอบผู้ชาย
สวัสดีผมชื่อการินสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า โสดนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เราไปเล่นเกมกันเถอะ
สามสิบ นาทีผ่านไป
สนุกมากเลย
แน่ละเห็นไปนำแต่กาลินนะ
ใช่ใช่คิดอะไรไปเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
ข้าตอบว่าใช่ละ
ฮะ
ล้อเล่นฮ่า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 
ดึกแล้วกูไปนอนก่อนนะ
ผมไปนอนก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรหรอครับ
ขอเฟซโทรคุยได้ไหม
อย่าบอกนะว่านายจี
คือฉันแค่นอนไม่หลับหาเพื่อนคุย
ได้ผมก็นอนไม่หลับ ฮาโรสวัสดีครับ
เปิดกล้องหน่อยดิอยากเห็น
นี้นายเองหรอนายหุ่นยนต์
อ้าวในปากเก่งเมื่อเช้านี้ เป็นไงจุบแรก ทิ้งกับนอนไม่หลับรอ
ไอ้บ้า พรุ่งนี้ขอให้อย่าเจอหน้านะ
เอาว่างซะแล้ว แต่ก็น่ารักนะ
อะไรวะเนี่ย เจอในชีวิตจริงก็พอแล้ว ยังมาเจอในเกมอีก หัวจะปวดนอนดีกว่า โอ้ยเจ็บ หาจะแปดโมงแล้วจะทัน โรงเรียนไหมนะ วันนี้ไม่อาบน้ำละกัน มีใครเคยไม่อาบน้ำไปโรงเรียนบ้าง เม้นบอกหน่อยนะจะได้ไม่อาย ฮ่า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 
อ้าวการินี้ จะไปโรงเรียนทันไหม
เออคือผมขอติดรถไปด้วยได้ไหม
นายบอกไม่อยากเห็นหน้า อยู่ใกล้ละ
ก็มันจำเป็นนี้ ถ้าไม่ได้ผมเดินไปก็ได้
ใจน้อยฉันขึ้นมาเดียวพาซิ่ง กดเอาพี่นั่นนั่นนะเนาะ
ตัดภาพมาโรงเรียน นี้นายก็มีมุมอ่อนโยนนะเนี่ย
ผมอ่อนโยนเฉพาะคนที่ผมรักเท่านั้น
หาอย่าบอกนะ นายรักฉันแล้ว คือ
โอ้ยหวานกันจังเลยนะ
ผมไปเข้าห้องก่อนนะ ขอบใจนะที่มาส่ง
มาคจังหวัดชินนมงอิยุกิ
โอ้ยพ่อหนุ่มฮอดของฉันหลงรักเด็กมสามซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ปุปากนะอย่าบอกใครนะ
ทำไมละ
เดี๋ยวน้องเขาจะอาย ไม่กล้ามาโรงเรียนทำไงล่ะ
จราไม่บอกใครแต่ระวังก็ดีนะเห็นไอเรนตามจีบมึงอยู่นี้
ก็กูไม่ได้ชอบมันนี่ไปดีกว่า
มึงไปตามสืบมันดิ ว่าไอเด็กคนนั้นเป็นใคร
ได้ครับ ลูกพี่
หลังเลิกเรียน
แกใช่ไหมชื่อการินเด็กมสาม
ใช่ครับมีอะไรหรอ
ก็ไม่อยากมี ถ้าแกไม่มายุ่งกับแฟนกู
หาผมไปยุ่งกับใครหรอ
อย่าทำเป็นโม่หน่อยเลย เขารู้ทั้งโรงเรียนว่ากูกับโอเบเป็นแฟนกัน
แล้วเกี่ยวอะไรกับผม ผมไม่ได้อยากรู้จักด้วยช้ำ
โกหกวันนั่นยัน จูบปากกันอยู่เลย ไอ้ต้นกล้าไปจับมันกูจะสั่งสอนมัน
ได้เลยลูกพี่ต่อยเด็กนาน ถนัดผมเลย
อย่าเข้ามานะ ผมลูกศิษย์บัวขาวนะ ทุกคนคิดว่าการินจะรอดไหม ช่วยการินด้วยการกดไลค์กดติดตามคลิปนี้